จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลิงจ๋อตัวนี้จะจะทำบ้านตัวเองไฟไหม้ด้วยการทอดไส้กรอกในห้องของตัวเอง ใช่ มันก็เล่นมันก็ได้นั่งเล่น TikTok แล้วมันก็ได้คุยกับคนดูไปสักแป๊บหนึ่ง และนี่ก็ได้มีรับคำท้าจากคนดูมาให้ให้จกขึ้นมากิน มันก็ทำจริงฮะ มันก็บอกว่าร้อน และคนดูคนนั้นเขาได้ล้อ IShowSpeed มาหนึ่งประโยคเต็มฮะ ทำให้ IShowSpeed ต้องหาของมาหยิบ แล้วก็มาหยิบไส้กรอกอันนี้เพื่อมากิน
Chat, I think it's done. Beef is haram, you're dumb. No, it's not.
หลังจากนั้นมันก็เป็นแบบนี้ไปเลย หลังจากนั้น IShowSpeed ก็ได้รับคำท้าจากคนดูว่าให้เทนมลงไป
It's not like boiling, bro.
ผมขออธิบายก่อนนะ ก็คือนมอาจจะทำปฏิกิริยากับน้ำมัน โดยการมันจะมันจะทำให้ไหม้เร็วขึ้นหรือสุกเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เกิดความทำให้เกิดมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดน้ำมันฟูกระทะนะครับ ก็อย่าไปหาทำการนะ อย่าไปหาทำตาม เพราะไอ้ลิงจ๋อตัวเนี้ยมันโง่ ไม่ได้เรียกว่าโง่ดิมันมันมันลิงจ๋อ
Come on. Here we go. Thank you. Come on. Cook. Thank
มันก็ได้ปนกับไอ้เครื่องนี้ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มันก็ได้ตบมือแล้วมันก็บอกว่าทำไมมันช้าจังเลย
Y'all, when you add milk, it like cooks faster, basically.
มันช้าจังเลยแล้วเขาก็ได้หยิบนมขึ้นมา ก็ได้เทลงไปเลย และครั้งนี้ก็เทไปเยอะด้วย และ IShowSpeed ก็เผลอมันทำมันไปโดนตัวเครื่องนะครับทำให้ IShowSpeed รู้สึกตกใจฮะทำให้มันพูดบ่นไปเลย
No, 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 no. Come, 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 come. Wait. What the fuck?
แล้วมันก็ได้พูดคำหยาบไปหนึ่ง แต่โชคดีนะครับ ที่การเห่าในครั้งนี้ของไอ้ลิงจ๋อตัวนี้ มันทำให้เครื่องสงบลงได้ หลังจากนั้นมันก็ปรบมือไปหนึ่งชุดนะฮะ
Here we go. There we go.
มันก็ได้พูดกับมันว่าโอ้มันเร็วจริงเหรอ ทุกคน ประมาณนี้นะฮะ
They call me Gordon Ramsay. Everybody catch me up to speed, Ramsey's in
แต่หยุดก่อน สงสัยไหมล่ะ ว่าทำไมผมต้องหยุดคลิป ว่าจะมาขอโทษยังไงล่ะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานาน เนื่องจากมีสถานการณ์หลายอย่างวงเล็บขี้เกียจนะครับ ไป มา
Speed Ramsey.
หลังจากนั้น IShowSpeed ก็ไปหยิบเฟรนช์ฟรายมาจากจานแล้วก็มาทอด แล้วก็มาทอดใหม่ฮะ เพื่อให้มันสุกกว่าเดิมหรือว่ามาจิ้มเล่นก็ไม่รู้
Fuck, how do I get it out? How do I get this out though?
IShowSpeed ก็เลยแบบ รู้สึกแบบงงกับสิ่งที่มันกำลังทำฮะ แล้วมันก็ได้หยิบขึ้นมา วางแล้วมันก็บอกว่าร้อน
That was hot as hell, man.
หลังจากนั้นมันก็ได้หยิบลุกขึ้นมาหยิบมากิน
Ready?
ฮอนด็อก มันก็ บอกโอ้ยร้อนจังเลย
I don't think this is done, I don't think it's done.
มันก็ได้บ่นกับคนดูแล้วมันก็กินไป
It's not really done.
แต่มันก็ยังกัดไม่ขาดสักทีสงสัยฟันหน้ามันไม่มี แต่ว่าเห็นฟันหน้ามันขาวจั่วขนาดนั้น กัดขาดยากจัง
Bro. Bro. That's what, bro?
หลังจากนั้น หลังจากนั้น IShowSpeed ก็ได้กินไปเรื่อยๆฮะ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
This not even. Uh-oh. What are we on? My battery died. Let me switch off cameras real quick.
วงเล็บคลิปนี้ไม่จบ
Hold on, y'all. Let me switch off cameras. Let me switch off
และเครื่องของ IShowSpeed ที่อัดคลิปอยู่ในตอนนี้ ก็ได้ดับไปฮะ มันก็เลยได้หยิบกล้องตัวใหม่ขึ้นมาในการที่จะมาถ่ายต่อ โอเคกูมาแล้ว นี่ มันก็ได้ไปหยิบอุปกรณ์มาฮะ หลังจากนั้นมันก็กินฮอนด็อกต่อ
This is a
กินไปกินมามันก็บอกว่าไม่ค่อยอร่อยมาก มันก็เลยทำสิ่งนี้
Bro, it's cold, bro. I just ate a frozen meal. Bro, it's not done, bro. I swear it's not done. It's not done. It's not done, bro. Chill.
ใช่ครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลย IShowSpeed มันเอาลงไปทอดใหม่ IShowSpeed มันก็นึกคึกต่อฮะ
Like I said, you want your food to cook faster? Just add a little milk to it. Almond milk. Matter of fact, it don't matter what it is. Dairy, almond. Add a little milk to it. And voila, watch this.
ขออภัยนะจ๊ะ มันก็ได้เทนมลงไปใหม่ฮะ ทำให้ไฟมันลุกดังกว่าเดิม มันก็ได้พูดบ่นกับมัน เฮ้ย น้ำมันมันเลยฟูฮะ IShowSpeed มันก็เลยได้ถอดปลั๊กไป หลังจากนั้นกล้องมันก็เลยตก บ้านมันยังดีนะที่บ้านมันยังไม่ไฟไหม้ อุ้ย เรียบร้อยครับ ไฟไหม้